น ข่อยตื่นแอคโคแม่นว่ากันนี่แหละ ข่อยตื่นแอคโคแม่นคือเสียงเสียวะ ขอบคุณครับ เกี้ยโอ้เอาฝาก โอ้ยฝากนะครับผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ผู้เดินตามนะครับอาจจะเป็นไดมอนด์ฤทธิไกรหรือว่าน้องไดมอนด์นะครับ เอาขอบคุณครับ
ไปหาลูกข่อยน้ำเด้อ พิซซ่าไหม
อ๋อพิซซ่า
<laughs>
พิซซ่าแพนด้าเนาะเอาแพนด้ามาถ่ายรูป
ฮะ ได้ครับ
วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับจริงๆแล้วผมอยากลองเพลงเก่าๆนะครับที่ เรามีความคุ้นเคยเรามีความรักและเรารู้จักกันแบบว่ายั่วให้อยากแล้วจากไปพูดไหม
เอาเลยพี่
อ่าฮะ
แพนขึ้นมาทั้งเวทีในแพน แพนด้า
อ๋อ
เอาเลยเฮ้าฮอด8
ครับ
ทุ่มหมดแล้วเฮ้า
ครับ โอ้สี่ 3 ทุ่มแล้วพี่น้องครับตอนนี้มีเท่าได้เหเลงเอาได้บ่ครับได้บ่
ได้อยู่
เป็นยังไงครับ น้อยมอเตอร์ไซค์ห้างมาถึงหรือยัง
มาถึงหรือยังคำมอดมาถึงหรือยัง
มาถึงหรือยังนะครับถ้าไม่ มาตอนนี้ก็ ประมาณ3 ทุ่มนะครับผมคงจะลงเพราะว่าให้ศิลปินคนอื่นนะครับใครอยากจะร้องใครอยากจะทักทายพี่น้องแฟนเพลงก็ทำไปเรามาด้วยใจนะครับเรามาด้วยใจไม่มีค่าตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นเรามาเพื่อจะหลอมจิตใจเป็นดวงเดียวด้วยความรัก ของคุณพ่อนะครับด้วยความฮักพอ บางคนศรัทธาบางคนรัก อยู่แล้วนะครับรักและศรัทธาความเชื่อมั่น เพนด้าเอาคือเบอร์เอิ้นลูกเจ้าของไหม
ลูกข่อยบ่เดิน
ลูกเจ้าของก็
โอ้ยก็ว่าเป็นลูกเจ้าไม่เห็นบ่เดือนเคยเล่นน้ำกันแพนด้าเอ้ยอยู่ไสอยู่เนี่ย
เออ
แพนด้าขึ้นมาหาพ่อไหมนะครับพ่อไหมพ่อแพ้ในยุคนั้นถือว่าวงเวียนชีวิตนี่ฮอตที่สุดแม่นบ่พี่ วงเวียนชีวิต
อ๋อในยุคหนึ่งนะครับในยุคโอ้ยเมื่อวันตอนยุคหนึ่งแหละครับพี่น้องจดจำดีๆอยู่แล้วคำว่าเสียงอีสานวงเวียนชีวิตห้อยปานดำอันนี้พี่น้องจดจำได้นะครับอุ้ยพุ่น
มาลูกมา
แฟนเพลงตบมือให้กำลังใจ เอาอยู่ให้อยากได้จากไปบ้างไงนะครับขาเวลาไปเรื่อยเวลาไม่เคยถอยหลังนะครับเวลามันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ1 นาที2 นาทีและเป็นชั่วโมงนะครับเมื่อถึงเวลาทุกคนต้องพักเมื่อถึงเวลาทุกคนต้องไปและแล้วอาจจะกลับมาพบกันด้วยเวลาเหมือนเดิมฉะนั้นเองพี่น้องแฟนเพลงนะครับ ได้แล้วไปครับเอามายั่วให้อยากลองเพลงเก่าๆนี่แหละ
กูกูกวับกูกูกวับกูกูกวับ เอาปากที่เดาปะ
โอ้ยโอ้ย เนี่ยคิดพ้อแต่อาจารย์สาธิตแล้วแหละ <laughs> อาจารย์สาธิตออกมา ไหม มาร้องนำกันนะว่าซั่น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์ดอยอินทนนท์ด้วย
โอ้
ที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ครูดอย
ครูเก่านะครับ ครูดอย
เป็นอีกบุคคลหนึ่ง เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระคุณนะครับ บุญคุณ บุญคือเราได้เจอกัน บุญที่เราสร้างสม คุณก็คือคุณประโยชน์ ประโยชน์ที่ให้กับลูกๆ ลูกศิษย์ ลูกธรรม ลูกคำ ลูกพี่น้องป้องปายที่ได้รับความสนุก นั่นคือประโยชน์ที่ครูนะครับ เพิ่นให้ อันใดก่อน อันใดก่อน โอ้ ล้างแค้น
ล้างแค้น
เอา ได้ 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 เพิ่นขอมา ใส่ตัว
บ่ บ่แล้ว
เอา บ่เอาก็ได้ ยั่วให้อยากมันยาก ล้างแค้นด้วยน้ำตา มา
ผู้ใดนั่น ผู้ใดนั่น
ฮะ
ผู้ใด
โอ้ คนล่อนเล่นั่น โอ้ คนอยู่ข้างหลังสุดเลยนะ ช่วงนั้นกำลังล่อนเล่
ไปนำเอากันเนี่ยนั่น ไปนำเอากันเนี่ยนั่น ไปนำเอากันอยู่ประเทศไทย
ไป โอ้ย ตอนล่อนเล่พระเนจร เฮ็ด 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 เฮ็ด